ต้อนรับสู่ ThxCom Channel แล้วก็ Commix Store พหลโยธิน 72 โดย Ice ThxCom นะครับ เครื่องนี้ 75,000 เรามาดูกันก่อนว่า 75,000 นี้ได้อะไร บางคนอาจจะมองว่า อุ๊ย 75,000 เลยเหรอ แต่ถ้ารู้ไส้ในแล้วคุณจะบอก อุ๊ย 75,000 เองเว้ย ได้ทั้งความขาว ได้ทั้งชุดน้ำ ได้ทั้งพัดลมเต็มระบบและเคสรุ่นนี้ ผมเริ่มที่ตัวเคสก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเคสมันคือ JONSBO หรือว่า JONSBO ทำไมผมถึงเรียก JONSBO เพราะว่า ผมถามจากตัวแทนนำเข้ามาเรียบร้อยแล้วว่า จริงๆแล้วแบรนด์นี้มันอ่านว่าอะไร นะครับเขาบอกว่าถ้าอ่านแบบภาษาอังกฤษก็คือ JONSBO แต่ถ้าเกิดอ่านแบบภาษาจีนที่เขาขายคนที่ผลิตแบรนด์นี้ทำแบรนด์นี้เขาขายเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่ายุนสโบยุนสโบยุนสโบผมก็เรียกยุนโบยุนโบแม่งไปเลย ครับถัดมาครับ CPU ในเครื่องนี้คือ i5 13600K อ่ะราคาหมื่นนิดๆแล้วนะเมนบอร์ดครับ Z790A Wi-Fi ตัวนี้คือ Prime Series จาก ASUS มันจะเป็นบอร์ดสไตล์แบบสีเงิน silver bronze สว่างๆหน่อย เวลาจับเข้ากับเครื่องหรือว่าเซตหรือว่าสเปคที่เป็นขาวล้วนแบบนี้ มันไปในโทนทิศทางเดียวกัน สวยงามครับอ่ะเมนบอร์ดอีก11,000นิดๆการ์ดจอครับ ตัวนี้คือ Galax RTX 4070 เฉยๆ ไม่มีอะไรต่อท้าย มันคือตัว EX Gamer White การ์ดตัวนี้ 24,000 แล้วมันไม่แพงอะไรหมดแล้วครับ ของแพงไม่มีแล้วครับ CPU หมื่นนิดๆ บอร์ดหมื่นนิดๆ การ์ดจอ 24,000 นี่ก็ล่อเข้าไป 30,000 เท่าไหร่ 36,000 37,000ละจะ 40,000 อยู่แล้ว ชุดน้ำตัวนี้ไม่แพงครับ ไม่แพงเลย มันคือ Sama SM 360 LCD มีหน้าจอด้วยนะ แต่เราไม่ได้เซตอะไรไว้ นะครับ 360 LCD คือเป็นหม้อน้ำ3ตอน ติดที่ด้านบน พัดลมขาวหม้อน้ำขาวท่อยางเป็นสีขาว ถัดมาแรมตัวนี้ก็ไม่ได้แพงมากครับ เป็น Patriot หรือว่า Patriot Elite Viper Bus 6,000 ความจุ 24 คูณ 2 เป็น 48 กิก SSD อยู่ในตัวเครื่องอาจจะมองไม่เห็นเราใช้ Klevv ครับ ชั่วโมงนี้ของดีราคาไม่แพง มันคือ Klevv C930 1 TB พัดลมเราเติมทั้งหมด 6 ตัวนะฮะ ด้านล่างของตัวเคสนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องนี่แหละ ดูดขึ้นมา 3 ตัวเป็นพัดลมหยุ่นสโบเหมือนกัน นะครับ 120 มิล 3 ตัว แพ็ค3เนี่ย 1,290 แล้วก็ดูดเข้าข้างๆ ตรงนี้อีก 3 ตัว รวมกันเป็นทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แพ็ค3นะ แพ็ค3เนี่ย 1,290 เราใส่ไป 2 แพ็ค สายไฟเลี้ยงที่เห็นด้านหน้านะครับ ไฟเลี้ยง VGA 8 pin ไฟเลี้ยง 24 pin ไฟเลี้ยง CPU 8 pin 2 หัว ใช้เป็นใช่ไหม8 pin 2 หัวใช่ ใช้เป็นของ Easy DIY ที่ร้านเราขายนะครับ ชุดนี้พันเท่าไหร่พันต้นๆไม่ถึงหรือยังไงอ่ะประมาณเนี้ยผมจำราคาไม่ได้แล้วประมาณอ่ะโทษทีครับ ไม่ใช่ Easy DIY Colorful พันต้นๆนะอ่ะงานหลังเครื่องดูบ้าง งานหลังเครื่องดูบ้าง ผมอาจจะมีพูดผิดพูดถอกบ้างนะครับ เพราะว่า ตัวหนังสือในหัวมันเยอะ มันก็อาจจะแบบจำผิดจำถูกบ้างขออภัยแล้วก็แก้สดๆเรียวๆไปเลยมันจะได้ไม่ต้องตัดนะงานหลังเครื่องเป็นแบบนี้นะครับตัวเคสลักษณะนี้โดยเฉพาะ JONSBO เนี่ยผมเห็นมาหลายรุ่นแล้ว ไม่มีที่หลบ ไม่มีที่เก็บ ไม่มีที่ซ่อน TK2 ตัวเนี้ยเคสเนี่ยก็แม่งเหมือนกับ TK1 เลย ไม่มีที่เก็บใดๆทั้งสิ้นเราทำได้แค่รวบรัดแล้วก็ลอยๆแต่ว่า จัดส่งให้มันอยู่ในที่ที่มันสมควรเท่านั้นเอง Power Supply คือของ Silverstone นะครับ body ขาวพัดลมขาวสายเป็น Flat Cable Modular ถอดได้และเป็นสายแบนสีขาวทั้งหมด นะครับตัวนี้คือ Silverstone DA850 R80 Plus Go ราคาก็ไม่ได้แพงเบ็ดเสร็จจบรวมทั้งหมดคือ 75,500 บวกลบนิดๆหน่อยๆแล้วแต่สถานการณ์ณวันนั้นๆเครื่องนี้คลิปนี้เราไม่ได้เปิดกระจกสังเกตไหมครับ ที่ไม่เปิดกระจกเพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าปิดกระจกก็สามารถที่จะมองเห็นไส้ใน ทุกชิ้นทุกตำแหน่งได้อย่างชัดเจน อาจจะมีเฟลกบ้างสะท้อนเงากระจกบ้างแต่ ไม่เปิดนี่แหละครับจะได้เห็นไปเลยว่าอ๋อ เวลาถ่ายออกมาเวลาแบบเห็นของจริง มันได้แบบนี้นะฮะมันอาจจะไม่ใช่กระจกที่แบบเรียบสวยเหมือนกระจกที่เป็นกระจกแบนปกติทั่วไปเพราะอย่าลืมว่าการดัดโค้งกระจกต้องใช้ความร้อนในตำแหน่งบางจุดบางพื้นที่ของตัวแผ่นกระจกอาจจะไม่ได้เรียบสนิทเท่าแบบกระจกแบนปกติมีไหมใกล้ๆ นะครับไอ้กระจกแบนปกติเนี่ย มันตัดมามันไม่ได้ใช้ความร้อนในการพับอะไรแต่อย่างเงี้ยพอมันมีความร้อนเข้าไปในการม้วนในการดัดเข้าโค้งแบบนี้มันจะส่งผลถึงความเรียบของแผ่นเต็มด้วยเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเหลื่อม ความแบบไม่เรียบแบบ 100% ให้เห็นอยู่บ้างสำหรับกระจกที่ทำการดัดมาลักษณะนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นทุกตัวถ้าเป็นกระจกโค้งแบบนี้ อ่ะฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับ Commix Store พหลโยธิน 72 คุณ search Google เลยง่ายๆจะพาทุกคนมาถึงที่ Google Map ก็มาเป๊ะแต่อย่าไปดู map Facebook นะครับแม่งพาเพี้ยนมาหลายคนแล้ว หรือจะมาที่แฟนเพจหรือจะโทรมาเบอร์มีอยู่ที่แฟนเพจคุณ search Comics เนี่ยคุณเจอทุกอย่างเลยพาคุณมาเจอกับเราแน่นอนอยากได้แบบไหนจัดให้ได้หมดครับไม่ต้องคิดเยอะบอกแค่ว่าคุณมีงบเท่าไหร่คุณใช้งานอะไรคุณอยากได้อะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวผมจัดให้ทีมงานพวกผมพร้อมมากในการทำเครื่องให้แต่ละคนเพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนมันต่างกันเพราะฉะนั้นเงินคุณให้มันออกมาเป็นเครื่องของคุณแบบเป๊ะๆโดยเฉพาะดีที่สุดครับ